สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงครับเจอกันวันอาทิตย์ที่3ธันวาคม2566นะครับโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจก็ยังอยู่ที่ศึกพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมโปรแกรมวันนี้5คู่นะครับแต่ว่าไปโฟกัสที่แอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มคู่นี้เล่นกันในช่วงเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยนะครับ @eak99 นะฮะคอบอลแฟนบอลสามารถแอดไลน์มารับทัศนะเพิ่มเติมพูดคุยกับผมแบบส่วนตัวนะครับก็มีแอดนำหน้าด้วย @eak99 ย้ำว่าทักทายกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับความพร้อมของทั้งคู่ ลิเวอร์พูลกลางสัปดาห์ทำศึกยูโรปาลีกชนะ LASK ลินมาได้ 4-0 แต่ว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาอาการบาดเจ็บนักเตะเพิ่ม2รายคือเกมรุกอย่างดีโก้ชอต้าแล้วก็ประตูอย่างอาริสันเบเกอร์แต่ตัวอื่นพร้อมลุยหมดวันนี้เจเกนคอปเล่นในบ้านยังเน้นอยู่นะครับทีมอยู่ในโซนบนยังเกาะกลุ่มลุ้นแชมป์แล้วที่สำคัญปีนี้ลิเวอร์พูลเล่นที่แอนฟิลด์ทุกถ้วยทุกรายการชนะรวดทุกเกมนะครับมาวันนี้เคเลเฮอร์ยืนเฝ้าเสาเป็นมือหนึ่งนะครับแนวรับก็มีฟกิลฟันไดแล้วก็เทนอเล็กซานเดอร์อาโนนำทัพมาครับตรงกลางโซบอสไลแม็กอลิสเตอร์เกมรุกโมซาร่าดาวินนูเยสแล้วก็ลูดิอัสประมาณนี้นะครับคร่าวๆรายชื่อของนักเตะหงแดงลิเวอร์พูลกำลังฟอร์มดีนะครับส่วนทีมเยือนฟูแล่มหน้าเป้าคิมเนสเล่นกับอเนสเปเรล่าวินเลียนแล้วก็อีโบบี้แล้วก็แนวแผงมิดฟิลด์ตัวสำคัญอย่างเจาโปลินยานะพ้นโทษแบนกลับมาก็น่าจะยืนคุมในแดนกลางของฟูแล่มนะครับวันนี้เป็นฟุตบอลที่ผมมองว่าลิเวอร์พูลค่อนข้างจะดูเหนือกว่าปีที่แล้วเล่นที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลก็ชนะฟูแล่มไปได้นะครับแล้วก็ย้ำนะว่าเกมที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลชนะทุกถ้วยทุกรายการมาทุกนัดในฤดูกาลนี้แล้วก็เกมรุกที่กำลังฟอร์มร้อนแรงครับลุยดิอาร์ตโมซาร่าแล้วก็ดาวินนูนเยสวันนี้ชื่อว่าเจเกนคอปก็คงเน้นลูกทีมเล่นกันแบบตามสไตล์ของตัวเองนะเดินหน้าบุกใส่ฟูแล่มเล่นที่แอนฟิลด์ก็น่าจะยังไว้ใจได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงให้เชียร์ไปที่หงแดงลิเวอร์พูลครับน่าจะชนะฟูแล่มได้แบบสบายๆนะครับ 2-0 น่าจะยิงถึงนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งไปที่ลอนดอนนะครับเวสต์แฮมเจอกับคริสตัลพาเลซ เกมเวสต์แฮมในบ้านนะครับเดวิดมอยเองอันดับ9นะครับก็น่าจะพยายามทำอันดับให้ไปลุ้นในพื้นที่ top six เป็นอย่างน้อยเพื่อลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่สู้กันสนุกแต่ที่เด็ดที่ขาดความเป็นเจ้าบ้านอยู่ที่ทางฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเดวิดมอยเน้นแน่นอนนะครับ2คู่พรีเมียร์ลีกวันนี้เจ้าบ้านล้วนๆนะครับเอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงครับให้เชียร์ไปที่หงแดงลิเวอร์พูลแล้วก็ขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับรับทัศนะเพิ่มเติมแอดไลน์มาที่ @eak99 นะครับ @eak99 วันนี้ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ